ประเดชสาลีทอง
นาข้าวของพี่กี่ไร่ครับ
นาข้าว8 ไร่
พันธุ์อะไรพันธุ์ข้าว
พันธุ์ข้าวกข15
นี่ครับที่เราเห็นอยู่นี่อีกกี่วันจะเก็บเกี่ยวละ
ประมาณ10 กว่าวันครับ
อีก10 กว่าวันนี้ก็เก็บเกี่ยวแล้วเนาะ ปีนี้ข้าวสวยไหม
สวยครับ
ถ้าบอกว่าข้าวสวยเนี่ยช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยผมไม่รู้ว่าชาวนาเนี่ยเขาบอกว่าคำว่าข้าวสวยเนี่ยมันเป็นลักษณะไงอ่ะเล่าให้ฟังนิดนึง
คือรวงมันเต็มแล้วเม็ดมันเต็ม น้ำนมมันเต็มมันไม่ค่อยมีข้าวลีบอะครับ
เมื่อไม่มีข้าวลีบก็จะไม่ค่อยมีข้าวร่วงใช่ไหม
ครับ
ข้าวหล่นร่วงอะไรก็จะน้อยนะครับแล้วก็น้ำหนักก็จะได้ถูกไหมครับ
ครับ
ปกติแล้วใส่ปุ๋ยกี่กระสอบ8 ไร่เนี่ย
8 ไร่ก็ใส่ประมาณ7 กระสอบ
แล้วปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ปีนี้ผมใส่ปุ๋ย3 กระสอบแล้วก็เล่นโฟที อย่างเดียว
แล้วโฟทีจะฉีดไปกี่ครั้ง
3 รอบ
โอ้โห ได้อย่างที่เห็น นะครับคิดว่าแพงไหมที่เอาโฟทีเอาบูสเตอร์เอาอะมิโนแบ็กอะไรมาใช้เนี่ยแพงไหม
ผมว่าไม่แพงนะ
อืม
ถ้าเราคิดดูกับค่าปุ๋ยทุกวันนี้
อืม
ค่าปุ๋ยมันแพงเนาะกระสอบมันเป็นพันกว่าบาท
อืม
อันนี้โฟทีไม่กี่ร้อยบาท
อืม อืม
แต่เราฉีดได้ประมาณ20 กว่าไร่ต่อซอง
อืมคุ้มกว่า
ผมว่าคุ้มกว่า
อ่ะคิดว่าปีนี้ผลผลิตจะเพิ่มไหมครับ
เพิ่มครับผมว่าเพิ่มแน่นอน
เพิ่ม ดูจากอะไรครับ
ดูจากเม็ดรวงข้าวเนี่ย
นี่นะครับอ่ะนะครับหันกล้องไปดูเลยครับนี่ครับข้าวนะครับต้นสูงด้วยนะครับ แล้วก็นะครับเรียกว่ารวงแน่นทุกเม็ดจริงๆนะครับ